ธีการใส่กรอบ
เราก็มาเริ่มจากการเข้าเมนูสติกเกอร์แล้วก็กดคำว่ากรอบแบบนี้เลยนะคะ ในแอปพลิเคชันเขาจะมีกรอบให้เราเลือกใช้ได้หลายแบบหลายขนาดเลยค่ะ
วิธีการใส่กรอบ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนกรอบให้ดูเร็วๆแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครเห็นว่ากรอบเนี่ยหน้าเราแน่นไปก็สามารถปรับลดตามนี้ได้เลยนะคะ ก็กดไปที่ layer ของตัวคลิปเรานะคะ แล้วเราก็กดย่อขยายได้เลยนะคะ จะบอกว่ามีกรอบทุกรูปแบบเลยแบบว่าเยอะมาก จนแบบตอนนี้ก็ยังใช้ไม่หมดนะคะ แล้วก็มีทั้งกรอบแบบนิ่งๆ แล้วก็กรอบแบบดุกดิกดุกดิกไปมาได้วนเวียนให้เวียนหัวเล่นๆนะคะ <laughs> ไม่ใช่น่ารักดีนะ ทุกคนก็ลองเล่นตามได้เลย ทางแอปเนี่ยเขาก็จะปรับไซส์ของกรอบมาให้เราได้ทั้งหมด สาม ไซส์เลยนะคะ สามารถไปลองเลือกเล่นได้นะ ก็จะมีแนวตั้งแนวนอนแล้วก็จัตุรัสแบบนี้ค่ะ การใส่กรอบแบบนี้ทำให้สินค้าของเราดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามได้รวดเร็วมากขึ้น ใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดแอปแล้วก็มาลองเล่นได้เลย เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็ม